กดพูดตัวไหนวะที่รัก
ปานเอาอะไร
เอาอะไรมึงไม่มีตังค์
banker 100,000ครับ
ฮะ
แบงค์แสนหนึ่งแบงค์แสนหนึ่ง
เชี่ยโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย
ฮะ
อะไรอะ player มันบ้าอะไรขนาดนั้นอะ
เจ๊อะไรครับลุง
ครับมา
หลายจริงหลายจริง
ตัว
ตานี้
หวานเจี๊ยบกินแล้วกินแล้วไม่ต้องลุ้นเลยกินแล้ว
น้องจวดนะ
มัม
เออ ว่าแล้ว
ตานี้ผมเอาลงได้เท่าไหร่ครับ
น้ำแดงเลยพี่ติด
ได้1 ล้านครับ
เอา1,000,000 banker
ตามลุงครับผมตามลุงได้ไหมครับเนี่ย
ผม
เลข3อะไรนะครับ
397 397ปานเลข
375 300,000
ลุงอะไรนะครับ
ย้ำแดงเลยพี่ติด
banker 1,000,000
แบงค์1 ล้าน
player 500,000
แบงค์500,000ครับ
แบงค์500,000
player 100,000
โอเค แบงค์1 ล้านแบงค์500,000 player 500,000 player 100,000
โอ้
player ครับเลข397
ไหลยาวจัด
8 ไม้แล้วเนี่ยน้ำเงินอ่ะ
394ป่ะป๊า
397 397
375
ตะติดคอไอ้เหี้ย
เอาเลขอะไรนะ394
เสมอ400,000ครับ
ได้ครับ
ทั้งแม่งแล้วสัตว์หมดตัวก็วันนี้
เสมอ400,000ตัวนี้ทางอะไร
player 300,000
แบงค์200,000ครับ
player 100,000
โอเค player 300,000 100,000แบงค์200,000เสมอ400,000
3 แต้ม5 แต้มจั่วมา5 แต้มสาธุ จั่วมา3 แต้มไอ้เหี้ยนี่จั่วไป3 แต้ม อ้าว
banker ครับ banker
115ครับ
เลข397ครับผมเลข39
มีปล่อยกู้นะครับ
สบายใจ ถ้ามาช้ากว่านี้1 นาทีนะไอ้สัตว์รวย ทำอะไรครับ จะมานั่งนี่แป๊บนึงเลย
อะไรนะ
ขอไปโซยแป๊บนึง
โซยคืออะไร
โซยเนี่ย
มันโอ๊ย ที่รักหูฟังมึงส้นตีนอะไรเนี่ย เช็ดบ้างนะหูฟังมึงอะ ที่รักฝั่งไหนมันฝั่งขวาฝั่งซ้ายวะ ทำไมเขายัดไม่เข้า <laughs> ที่รักมึงทำความสะอาดบ้างนะหูฟังนะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นก้อนเลย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ ไปไหนอะให้ฉันทำอะไร ให้ฉันทำอะไร สวัสดีค่ะ หูฟัง เป็นก้อนเลยทุกคน ที่รักเขาเลือกแฟชั่นให้ใหม่เอาไหม มีตังค์ปะนี่มันกดตัวอะไรเปิด โอ้โห พกเงินอะไรเยอะขนาดนั้น สวัสดีค่ะ แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม มันซูมออกไง เยดกุชชี่ น่ารักอุ ที่รักอยากเป็นแนวไหนดี ดูค่ะ น่าอายมากเลย หุยลายเสือ เสื้อผ้าใหม่ๆเพียบเลย มันไม่มีอะไรเหมาะเลยเอาจริงปะ อุ๊ย อื้อหือหล่อหล่อเฟี้ยวเลยอะ ไม่สีเดียวเหรอ อุ้ยโชว์รอยสัก มันทำให้มันเห็นตัวยังไงวะ ไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนี่ย โอ้ อ๋อมันเป็นชุดแก๊งเหรอ โหกล้ามเบลอ มันไม่มีชุดอะไรที่เข้ากับหน้าเขาเลยอะเอาจริงปะ ที่รัก
แต่งตัวไปก่อนเลย
แฟชั่นมันไม่ค่อยเท่เลยอะ อุ้ย อุ้ยที่รักฮาวาย
อืม
อื้อหือพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเสื้อส้ม มันน่าจะมีแบบเสื้อซีทรูเนอะแบบตะข่ายตะข่ายอะไรเงี้ย อื้อหือ <laughs> ส้มรักพ่อค่ะ
เออ หาย
อืมฮะ
แต่งไง
นี่ไงเขาหาเสื้อข้างในก่อน ส้มรักพ่อค่ะ
เอออันนี้สบายว่ะไม่ต้อง stream เองนอนดีกว่า ฝากด้วยนะเดี๋ยวตื่นมาสานต่อสักตี 2ตี 3
อะไรอะที่รัก
เอาทุกคนให้แต้ว stream แทนนะครับผมนอนละ
เขาง่วงแล้วพรุ่งนี้เขาไปข้างนอก ไม่เฟี้ยวเลย ต้องใส่อะไรที่หัวเนี่ย ที่รักมีตังค์ให้เขาเล่นบาคาร่าไหม ใช้เงินในตัวเล่นเหรอ บาคาร่ามันอยู่ตรงไหนอะ Where is casino? อ๋อนี่เหรอ มาก่อน ไม่ใช่หรอ ที่รักรถมึงขับไม่ดีเลยอะ
มีเงินอยู่เท่าไหร่ ในตัว
120,000
นั่นแหละแทงให้หมดเลย120,000
มันแทงเงินสดได้ด้วยเหรอ
มึงก็ไปบอกกับคนดิมึงพูดไปเลย แค่แทงบาร์เฉย ยังบอกเอซอะ
เลยครับ
มึงเรียก
อะไรต่อครับ
มึงต้องบอกเขานะ
เท200,000ครับ
120,000
เพ200,000
กดพูดตรงไหนวะที่รัก
ปานเอาอะไร
เอาอะไรมึงไม่มีตังค์
Banker 100,000ครับ
ฮะ
แบงค์แสนหนึ่งแบงค์แสนหนึ่ง
ลุงแม็กแบงค์100,000ครับ
อ่ะโอเคครับ
แต่เรา
โอเคครับแบงค์200,000กับแบงค์ 100,000
Banker มันต้องออกทางนี้นะ
ผมแทงเราแทงอะไรไปนะ เพเท่าไหร่
แบงค์
อ้าวเหรอ
กินกินเรียบรอบนี้เราอะ เห็นไหมเปิดมาก็เท่เลย เดี๋ยวมันจั่วแปดเข้ามาเนี่ยจั่วแปดจั่วแปดจั่วเก้า
สวย
เสมอเหรอ
397ครับ39
พี่ชายผมแทงเพนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับวาเลนอะ
โดน
ออกอะไร
ผมแทงเพ200,000
ออก player
ไปเลยมึงลุกเลย
มึงลุกเลย
กูยังไม่ได้จ่ายตังค์ เฮีย มันโกงอ่ะ
ต่อเลยครับ
เลขอะไรครับเอซับ
397ครับ397
ลุงกลับมาเสียงเดิมละ
กูเครียดไอ้เหี้ย วันพรุ่งนี้หยุดแล้วนะทุกคน